สวัสดีครับกลับมาพบกับหมูสนามพรีวิวก่อนเกมประจำวันที่ 18 มีนาคม 2566 กับหมูสนามทีเด็ดบอล 2 คู่เราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาแธมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์เตะเวลา 4 ทุ่มฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 และทีมเยือนสเปอร์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เรามาดูความน่าสนใจในเกมนี้กันนะครับเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันภายใต้การทำทีมของรูเบนเซลิสยังคงพาทีมจมอยู่ท้ายตารางและเกมที่แล้วเป็นการเสมอในเกมพบกับแมนยูไนเต็ดมาซึ่งเป็นเกมที่ได้เปรียบเรื่องผู้เล่นมากกว่าและโอกาสทำประตูก็เยอะอยู่พอสมควรแต่ทำได้แค่เสมอแบบไร้สกอร์ไปและทางฝั่งของสเปอร์ภายใต้การทำทีมของอันโตนิโอคอนเต้ผลงานเข้าที่เข้าทางซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นการอัดนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ซึ่งทำให้ตลอด 2 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่แพ้ใครนะครับแล้วเรามาดูราคาต่อรองคู่นี้กันเลยเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างสเปอร์ต่อที่ครึ่งควบลูกราคานี้อ้างอิงจาก GM สปอร์ตของ GM 168นะครับและคู่แรกผมขอแนะนำเชียร์ไก่เดือยทองสเปอร์นะครับเรามาต่อคู่ที่2นะครับเชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับฟอร์ม5นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเชลซีชนะ3แพ้2และทีมเยือนเอเวอร์ตันชนะ2เสมอ1แพ้2เรามาดูความน่าสนใจในเกมนี้กันนะครับเชลซีภายใต้การทำทีมของแกรนพอตเตอร์พาทีมทำผลงานได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเกมที่แล้วเป็นการเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้ซึ่งทำให้เป็นการชนะต่อเนื่องเป็นเกมที่3ติดต่อกันแล้วทางด้านทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันภายใต้การทำทีมของชอนไดพาทีมเก็บแต้มมาได้อย่างต่อเนื่องเกมที่แล้วเป็นการเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ซึ่งทำให้ตลอด2เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่แพ้ใครนะครับเรามาดูราคาต่อรองคู่นี้กันเลยเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีต่อที่1ลูกราคานี้อ้างอิงจาก GM Z Sport ของ GM Z168 นะครับและคู่ที่2ผมขอแนะนำเชียร์สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับคู่แรกเซาแธมป์ตันพบกับสเปอร์สเปอร์ต่อที่ครึ่งควบลูกแนะนำต่อสเปอร์นะครับคู่ที่2เชลซีพบกับเอเวอร์ตันเชลซีต่ออยู่1ลูกแนะนำต่อเชลซีนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับทีเด็ดฟุตบอล2คู่ของวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมูสนามบอลเต็งด้วยนะครับหรือถ้าสนใจบอลทำกำไรคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือ @JMZ168